และเหตุการณ์เป็นไปว่าเมื่อประชาชาติทั้งหมดข้ามยาเดนเสร็จสิ้นแล้ว ยาฮูอาตรัสกับยาฮูชาว่า จงเลือกชาย12คนจากประชาชน1คนจากแต่ละเผ่า และสั่งพวกเขาว่าจงหยิบหิน12ก้อนจากที่นี่จากกลางแม่น้ำยาดัน จากสถานที่ที่พวกปุโรหิตเหยียบย่างมั่นคง และจงนำหินเหล่านั้นไปด้วยและทิ้งไว้ในค่ายที่พวกเจ้าจะพักค้างคืน และยาฮูชาเรียกชาย12คนที่ท่านได้แต่งตั้งจากบุตรของอิสราเอล1คนจากแต่ละเผ่า และยาฮูชากล่าวแก่พวกเขาว่าจงผ่านไปข้างหน้าหีบของยาฮูอาเอโลฮิมของท่านเข้าสู่ท่ามกลางยาเดนและให้แต่ละคนยกหินก้อนหนึ่งบนไหล่ของตนตามจำนวนเผ่าของบุตรอิสราเอล เพื่อให้สิ่งนี้เป็นหมายสำคัญท่ามกลางท่านเมื่อลูกหลานของท่านจะถามในการข้างหน้าว่า หินเหล่านี้มีความหมายอย่างไรแก่ท่าน แล้วท่านจงตอบพวกเขาว่าน้ำของยาเดนถูกตัดออกต่อหน้าหีบพันธสัญญาของยาฮูอาเมื่อหีบข้ามยาเดนน้ำของยาเดนถูกตัดออกและหินเหล่านี้จะเป็นที่ระลึกแก่บุตรของอิสราเอลเป็นนิจ และบุตรของอิสราเอลได้กระทำดังนั้นตามที่ยาฮูชาสั่งและเอาหิน12ก้อน จากท่ามกลางยาเดนตามที่ยาฮูอาตรัสกับยาฮูชาตามจำนวนเผ่าของบุตรอิสราเอลและนำไปด้วยไปยังค่ายของตนและวางไว้ที่นั่น ยาฮูชาได้ตั้งหิน12ก้อนไว้ท่ามกลางยาเดนในสถานที่ที่เท้าของปุโรหิตผู้แบกหีบพันธสัญญายืนอยู่และหินเหล่านั้นยังอยู่ที่นั่นจนทุกวันนี้ และปุโรหิตที่แบกหีบพันธสัญญาก็ยืนอยู่กลางแม่น้ำยาเดนจนกว่าทุกสิ่งที่ยาฮูอาทรงบัญชายาฮูชาให้พูดกับประชาชนจะสำเร็จตามทุกสิ่งที่โมเชได้บัญชายาฮูชาไว้และประชาชนก็รีบข้ามไป และต่อมาเมื่อประชาชนทั้งหมดข้ามไปหมดแล้วหีบของยาฮูอาและปุโรหิตก็ข้ามไปต่อหน้าประชาชน และบุตรชายของรูเบนและบุตรชายของกาดและครึ่งเผ่าของเมนาเชก็ข้ามไปพร้อมอาวุธต่อหน้าลูกหลานของอิสราเอลดังที่โมเชได้พูดกับพวกเขา ประมาณ 40,000 คนที่ถืออาวุธของกองทัพข้ามไปต่อพระพักตร์ยาฮูอาเพื่อสงครามไปยังที่ราบทะเลทรายของเยริโค ในวันนั้นยาฮูอาทรงยกย่องยาฮูชาต่อสายตาของอิสราเอลทั้งหมด และพวกเขาก็เกรงกลัวท่านเหมือนที่พวกเขาเกรงกลัวโมเชตลอดวันคืนแห่งชีวิตของท่าน และยาฮูอาตรัสกับยาฮูชา จงบัญชาปุโรหิตที่แบกหีบแห่งพยานและให้พวกเขาขึ้นมาจากยาเดน และยาฮูชาก็บัญชาปุโรหิตกล่าวว่าจงขึ้นมาจากยาเดน และต่อมาเมื่อปุโรหิตที่แบกหีบพันธสัญญาของยาฮูอาขึ้นมาจากกลางยาเดนและฝ่าเท้าของปุโรหิตแต่แผ่นดินแห้งน้ำของยาเดนก็กลับคืนสู่ที่เดิม และไหลล้นฝั่งทั้งหมดเหมือนเดิม และประชาชนขึ้นมาจากยาเดนในวันที่10ของเดือนแรกและพวกเขาตั้งค่ายในกิลกันที่ชายแดนทางตะวันออกของเยริโค และหิน12ก้อนที่พวกเขานำออกมาจากยาเดนนั้นยาฮูชาได้ตั้งไว้ในกิลกัน และท่านกล่าวแก่ลูกหลานของอิสราเอลว่า เมื่อลูกหลานของท่านถามบิดาของพวกเขาในกาลข้างหน้าว่าหินเหล่านี้คืออะไร แล้วท่านจงให้ลูกหลานของท่านรู้ว่าอิสราเอลข้ามยาเดนนี้บนแผ่นดินแห้ง เพราะยาฮูอาเอโลฮิมของท่านทรงทำให้น้ำของยาเดนแห้งต่อหน้าท่านจนกว่าท่านจะข้ามไปเหมือนที่ยาฮูอาเอโลฮิมของท่านทรงกระทำต่อทะเลแห่งต้นกกซึ่งพระองค์ทรงทำให้แห้งต่อหน้า เราจนกว่าเราจะข้ามไป เพื่อให้ประชาชาติทั้งหลายในโลกจะรู้จักพระหัตถ์ของยาฮูอาว่าแข็งแกร่งเพื่อท่านจะเกรงกลัวยาฮูอาเอโลฮิมของท่านตลอดไป